สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสองแสบนำเที่ยว จะพามาชม อ่าวัดเขาตะแบกนะคะ วันนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินชมด้านในกันดีกว่านะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง
ตอบมือน้องด้วย
อันนี้เป็นทางลง ตรงนี้เป็นทางจอดรถนะคะ ลานจอดรถจะกว้างมากเลย ด้านในก็มี ตรงนี้เราเราจอดฝั่งนี้เลยฝั่งข้างหน้าเลย แล้วเดินเข้ามา เดินเข้ามาตามจุด อ่า ล้างแอลกอฮอล์ก่อน ล้างมือแอลกอฮอล์ก่อน อ่า เข้ามาข้างในก็จะมีเขาขายของฝาก เฮ้ย สวยมากเลย ด้านบนจะเป็นร่ม เขาเอาร่มมากาง ตกแต่งสวยงาม เย็น อากาศเย็นมากค่ะข้างใน อ่า ตรงนี้มีจุดแลกเงินด้วยนะคะ จุดแลกเงิน นี่เราซื้อโบกันที่นี่เลย ทางเข้าเลย ด้านในก็จะมีที่ผูกโบ อันนี้จะเป็นราคาเชือกนะคะ เชือกแต่ละสีจะมีความหมายไม่เหมือนกัน แต่บางอย่างก็คล้ายๆกัน แต่ว่าจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ เนี่ยสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว สีส้ม วันนี้เราได้มาสี่สี สี่สี อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้ว เด็กๆกินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป นำเพื่อนๆกันเร็ว เอานิวครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปข้างในนะคะ เขาให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาด้วยนะ เพื่อมาไหว้พระก่อน ก่อนที่จะมาผูกโบนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูป นี่จะเป็นป้าย ป้ายวัดเขาตะแบกนะ
เร็ว
นำเลยครับ นำเลยครับ
มาเลยตามมาเลยตามมาเลย
อ๋อ ใครมานี่ต้องพกหมวกพกร่มมาด้วยนะทุกคน
อย่าลืมมามา
แดดค่อนข้างร้อนอยู่ วันนี้ เอ้ย ทุกคนเห็นไหมนู่นนู่นนู่นคืออะไร เห็นไหม เป็นสกายวอล์กด้านบน แต่เสียดาย เสียดายวันนี้เราขึ้นไม่ได้ เขาปิดใช่ อดเลยแป้วแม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 ว <laughs> ทำเอฟเฟกต์เอาเอง เขาปิดเราอดขึ้น อ่ะเดี๋ยวให้ป๊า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  อันนี้แม่เขียนแล้ว แม่เขียนเรียบร้อยแล้ว สาธุด้วย อ่า สาธุแล้วก็ไปผูกนะ ผูกมัดรวมกันเลย
นอนหมานะ
อืม แต่วิวสวยมากเลยนะทุกคนดูสิ ยิ่งเดินไปวิวสวย อากาศ อากาศไม่ร้อนมาก ตอนนี้ยังไม่ร้อนมาก เพราะว่าเรามาเช้า แต่คิดว่าถ้าสายๆอ่ะ อาจจะร้อน ใช่ อันนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันมันร้อนอยู่นะ แต่แต่ลมมันเย็น อย่างมันอยู่ในเขาอ่ะทุกคน พอมันอยู่บนเขาอ่ะ ลมลมมันก็จะมาอย่างเงี้ย เออ มันก็จะเย็นหน่อยดูสิ ดูตรงนี้สิ เห็นไหม ลมพัด น่ะเห็นไหม ลมพัดโบ ปิวตลอด
เย็นสบาย
เย็นตลอด อ่า เด็กๆก็เดินในร่มพอดีเลยเด็กๆ
เนี่ย ดูดิ
อืมอะไรครับ อะไรนะ
ภูเขา
ภูเขา <laughs> นึกว่าอะไร <laughs> ชี้ให้ดูภูเขา อันนี้เป็นวิวข้างทาง ข้างทางระหว่างเดินนะ อืม เห็นไหมทุกคน เขาก็จะผูกโบอย่างเงี้ย ไปตลอดทางเลย มีสีมีสันไปตลอดทางเลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีสองทางเลือก เราขึ้นบันไดก็ได้ เราขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ เอาฝั่งไหนดี
ฝั่งนี้ก็ได้
เอาฝั่งนี้ อ่ะป๊าป๊าเลือกฝั่งนี้นะ เดี๋ยวบันไดก็คงเป็นรอบหน้า
มาไหนก็ทางลงไง
<laughs> ถ้าได้มาอีกอ่าแต่ทางลงอ่ะ ถ้าลงฝั่งเนี้ยจะง่าย เพราะ อ่า เขาไม่ให้เขาไม่ให้เราขึ้นสกายวอล์ก เราต้องลงฝั่งนี้ จะง่ายวิ่ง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 ลงเลย อืม เออแต่ก็ไม่ได้ชันนะ นี่ชันแค่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็มีมันเดิน
นี่นี่นี่เป็นชันชันตรงนี้ขึ้นมา อ่า แล้วตรงตรงนี้ก็จะเป็นเรียบบ้างตรงบ้าง สูงบ้างชันบ้าง
มาเร็วๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูสองแสบของเราสิคะ แม่บอกว่ายุงกัดก็เลยให้วิ่งบ่อยๆ <laughs> ไหนวิ่ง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 โอ้โห ระวังเหนื่อยนะครับโอ้ของใครตกครับเออเอาวางไว้นั่นแหละลูก
ไม่เจ็บครับ ปล่อยเลยครับ
ของเขาตกลงมาใช่ครับ
ครับ มาเดิน
อืม ที่นี่ยุงเยอะนะทุกคน ป่าเนาะเราก็เข้าใจได้ เพราะว่า ยุงตามป่าตามเขาอ่ะ มันต้องมีอยู่แล้ว
ต้องพกกอยมา
อ่า ต้องพก ต้องต้องทากันยุงมาด้วยนะ
แม่
เออ เราก็ไม่รู้ดูสิ บินเต็มเลย
แม่คะไม่ดีแม่ตอนนี้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร เสียงจิ้งหรีดร้อง ใช่ไหมครับ
เสียงจิ้งหรีดอยู่ในป่า
ไปจับมือฟ้า
ใช่ครับ อ่ะ ไปเดินแล้วแล้วใกล้จะถึงแล้ว จัดสุดจัด
ดูเด็กดิ
ถ้ากิ้ง
โอ้โห
ใครกิ้งลงไปนะ
เดินหาหน้าดีกว่ามั้งลูก
แม่ว่าตอนลงเนี่ยเราอันตรายแน่ๆเลย
ก็อันตรายมันมันชันมาก
ถ้าไม่ค่อยลง
ไป ไปเอ้ย
แล้วไม่ให้จับด้วยนะ
ไม่ชันก็เอาขาสั่นเลยอ่ะ เจอลิงไหมเนี่ย
ทุกคนถึงทางชันอีกแล้วค่ะ
ไป
ไปวิ่งแข่งกันดีกว่า
โอ้ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาแล้ว แต่รู้สึกว่าก็ใช้เวลาไม่นานนะ แต่ก็เหนื่อย
ขึ้นมาเหนื่อยๆด้านบนก็จะมีศาลานี่สองอันเลยไว้ให้เรานั่งพักนะคะ แล้วหันมาด้านนี้ มีห้องน้ำให้บริการแยกชายหญิงนะคะ สะอาด อ่าพอหันหลังกลับมาทางนี้ ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูป ป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้ากันดีกว่าอันนี้ตอนนี้เราเดินมากันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน บนนี้จะมีพระพุทธรูปทั้งหมดสามองค์นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางไปพระวิหารนี่ขึ้นบันไดไปด้านบนเลยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นไปข้างบนให้เด็กๆนั่งพักก่อน เราก็จะพาเดินมาดูทางนี้นะคะปกติอ่าถ้า ถ้าด้านบนใครไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะเขาจะมีนี่ร้านสะดวกซื้อร้านสวัสดิการของทางวัดนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างในแต่ณวันที่เรามาตอนเนี้ยคือเขาปิด ปิดไม่ให้เราขึ้นสกายวอล์กจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เรามาผิดวันทุกคน เรามาผิดวันเราไม่ได้เช็คทางวัดก่อน อ่าก็เลยไม่ได้เข้าไป เป็นการพลาดของเราเองนั่นแหละที่เราไม่เช็คก่อนเพราะว่าทางวัดอ่ะเขาจะมีเพจเพจของทางวัดอยู่ให้เราสามารถเข้าไปเช็คได้ ซึ่งเราไม่ได้เช็คมาเลย ถ้าใครจะมานะ ขอแนะนำว่าให้เราเช็คกับทางเพจก่อนนะว่าเขาเปิดหรือเขาปิดเนาะ จะได้ไม่พลาดเหมือนเรา แล้วก็อดไปหน่อยทางวัดเขาปิดปรับปรุงเนาะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนเป็นอันต่อไป แต่อยากจะบอกว่า <laughs> ชันมากอ๋อไม่ไกลทุกคน เห็นเหมือนกันไหม ไม่ไกล แต่ชัน <laughs> ชันมากๆไป แม่พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมที่จะขึ้นไปดูแล้วค่ะทุกคน ไปกันเลย เด็กๆขึ้นไปก่อนแล้ว ตอนขึ้นตอนขึ้นน่าจะปวดขานิดหน่อยนะแม่ว่าแต่ว่าตอนลงเนี่ยอู้อู้ล้มล้มล้ม แต่ว่าตอนลงเนี่ยน่าจะเสียวอันตรายอยู่นะเพราะว่าชัน เราจะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงกัน ดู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 พี่โทนนู่นนะ ไปถึงโน่นแล้วนักกีฬา นักกีฬาไม่มีเหนื่อย <laughs> มีแต่เราเนี่ยแหละเหนื่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยนะ นั่นจะต้องจับราวขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่ชันมากเลย คนกลัวความสูงไม่แนะนำเลยนะครับเนี่ย สูงและชันมาก อันตรายอันตราย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณยาย
ว่าไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะทำไมเสียงเป็นแบบนั้น
การเหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
อาการเหนื่อยนิดหน่อย
จ้ะ ก็จะมีเสานิด
เข้าไปไหว้พระข้างในดีกว่านะ โตขามาทางนี้เลยลูก หอบ <laughs> ยายหอบ อ่า นี่ ด้านในพระวิหาร เป็นแบบนี้นะคะ พระพระพุทธโสธร อืม อันนี้น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท จำลอง อ่า น่าจะใช่ ออกมาจากข้างในแล้ว ออโต้อนิวจะพานำ นำไปไหนครับ นำไปทางนู้นเหรอ
ใช่
ดูซิ ดูซิ เห็นสกายวอล์กหรือเปล่า อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ ทางลงเหรอ ใช่ มันเป็นทางลง ทางลงไปสกายวอล์กเหรอ ซึ่ง ซึ่งเขากำลังปิดอยู่ โว้ ชันจังเลย สกายวอล์กจะอยู่ฝั่งนี้ ทุกคน เราไม่เห็น เราถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่เห็นเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปกันแล้วนะ ไปแล้วครับ
เราไหว้พระข้างบนเสร็จเนี่ย ปกติเราต้องลงทางนี้ใช่ไหม แล้วก็มันมีทางนึงมีทางหนึ่งตรงทางนู้น แต่ว่าเขาปิด พวกผมก็เลย ไปอีกทางหนึ่งที่ลงลงตรงนี้ ลงทางนี้มา ตามทางเลย แล้วก็จะเป็นทาง ข้างๆ เราก็จะเดินมาจะมีบันได ลงไปสู่ข้างล่าง อีกทางหนึ่ง นี่ แล้วก็ไม่ชันเลยนะ ไม่ชันเหมือนตอนขาขึ้นมาตรงนั้น ไม่น่ากลัว แต่ก็ชันอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าลงทางเดิม
บ้าถ่ายรูปตอนลงไปเหรอ
เอ้ยสู้ๆเรากำลังจะลงไปนะครับ มีพระด้วยนะตรงนี้
ถ่ายด้วยก็ ไม่ เฉด ผักด้วย
ไปลุยต่อ
ไปมดกัดมดดำกัด
เราก็มาถึงนี่แล้ว นู้นข้างล่างข้างล่างคือ ทางลงละถึงละ นิดเดียวไปลุยต่อ อ่าลงมาลงมาเราลงมาถึงแล้วนะ
เย่เย่
มาเลยลงมาแล้ว เนี่ยอันนี้ก็คือทาง
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่ง
กลับไปรถยนต์เรานะ
เราลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว
ใช่เหนื่อยเลยนะ
ไปชวนฉันก่อน
ขอปิดคลิปกันนั่น <laughs> อย่าเพิ่งครับ ขอปิดคลิปกันเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องสองแสบนำเที่ยวด้วยนะคะ ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบายเอานิ้วบ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบาย